ดีกันด้วยนะครับผมอยู่ ice tv วันนี้เรา Shadow 2กันนะครับผมก็ดูตัวอย่างกันไปครับ ผมจะไม่ดูกันนะครับผม เสียงรบกวนก็กราบขออภัยนะครับผม
The demons of the other world were beyond them. They tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow. And now,
Shadow Fight ผมก็เล่นมานิดหน่อยแล้วนะครับผม
to wander the world and fight the demons I freed.
พอแล้วผมไปเล่นกันเลยนะครับผม ผมขี้เกียจดู ก็ไปเล่นกันเลยนะผม ผมก็เล่นมานิดหน่อยแล้วนะครับ ก็ต้องมาของเดิม ก็รอสักครู่นะครับ ก็รอสัก นี่ผมก็เล่นไปนิดหน่อยนะครับ ก็นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย ถ้าค้างหรือกระตุกก็กราบถ้ามีเสียงรบกวนก็กราบขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับนิดหน่อย ไป เลย ครับผม สำหรับบอสเรายังไม่สู้ครับผม เราไปสู้กับพวกกระจอกก่อนนะครับ ไป โอเค จบครับ ผมอาจจะเล่นกากนิดหน่อยก็กราบขออภัยนะครับผม ไม่เล่นนานลืมแล้วครับ โอ้ย เจ็บแสบ เจ็บ เจ็บแสบ จบนะครับผม แล้วก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ เย่เวล3แล้วครับผม แล้วก็ไปซื้อของกันนะครับผม เวล3เงินยังไม่พอนะผม เงินยังไม่พอสักอันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบายไปละ